ว้าว มาม่าที่เพื่อนแนะนำนะ ใช่ แนะนำ ซึ่งกูนั้นก็ทำเสร็จแล้ว ซึ่งมีเครื่องเยอะแยะ แล้วมาม่าสองห่อ กินทีจุกตายแน่นอนอีเวน โอเค เริ่มแดกแล้วเลย เชี่ย หอมชิบหายเลยเว้ย นัวเลย อร่อยอ่ะ กิมจิ ใช่ ต่างออก ดูในโซ่หน่อย เขาบอกว่ากิมจิกินกับสาหร่ายแล้วมันอร่อย ใช่ไหม ยังมีสาหร่าย ลืมไปว่าไม่ได้จ่ายสัตว์ กูจ่ายเอง เอานี่สาหร่าย ก็กินไงวะ ส่วนตรงนู้น ใช่ กิมจิ หันกลับมาที่เดิมเลยสัตว์ อ่ะ ใช่ กูมีซ้อนอยู่ ตักยากจังวะ แบบนี้ใช่ไหม อร่อยเลยอ่ะ เต้าหู้ เต้าหู้ เต้าหู้แน่นอน แตก ก็เขาเต้าหู้อะไรครับ อร่อยแฮะ ไม่ กินรวมกัน น่าจะยาก มันมีทั้งความนัวแล้วก็เค็มๆ นิดหน่อย ไม่ได้กะเอาไตมึงหายได้หรอก กูจะอิ่มก่อนหรือกูจะแตกก่อน อร่อยมาก ทั้งเค็มทั้งนัวนี่มันอร่อยเหลือเกิน ต้องใช้แรงเบาๆ หน่อย เดี๋ยวเต้าหู้หาย หายแล้ว หายไปในปาก ประมาณนี้พอ เดี๋ยวกูกินหมด